สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเดียที่ช่อง Adela Beauty เนาะก็วันนี้เนี่ยเดียมากับคลิปเออวิธีแล้วก็ item ที่เดียอยากจะมาแชร์นะคะสำหรับวิธีการที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวอมชมพู คือทุกคนเคยเห็นป่ะผู้หญิงที่แบบเขาจะมีแก้มแบบระเรื่อเรื่อผิวขาวอมชมพู คือเดียเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบชอบผู้หญิงที่แบบมีผิวดูอมชมพูมากๆเลยแต่ว่าอย่างเดียพื้นฐานของเดียคือเป็นแบบผิวขาวเหลืองแก้มก็ไม่ได้อมชมพูเลยเวลาหน้าสดนี่คือแบบแก้มนี่คือซีดมากเนี่ยก็เลยแบบพยายามหา item หรือหาวิธีต่างๆเนี่ยเพื่อแบบทำให้ผิวเราดูอมชมพูขึ้น เพราะว่าเวลาผิวเรามันดูอมชมพูขึ้นอ่ะมันจะมีความแบบดูน่ารักแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้น ดูแบบสดใสขึ้นนะคะ ก็วันนี้เดียเลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนนะคะ ถึงวิธีการแล้วก็ item ต่างๆ ที่จะทำให้ผิวเราดูขาวอมชมพูสุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามีวิธีการอะไรบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลย วิธีแรกนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่เสียตังค์เลย แล้วก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ ก็คือวิธีการนวดกดจุดบนใบหน้า ทุกคนสามารถแบบว่าดูคลิปนี้ไปด้วยแล้วก็ลองทำตามไปได้นะคะ แต่วิธีการนวดเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าแบบเรานวดมากเกินไปหรือนวดนานเกินไป นวดแรงเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบหน้าเราช้ำได้นะคะ ก็ใช้เป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลางอย่างนี้นะคะ ชูขึ้นมาสองนิ้ว แล้วจากนั้นก็วางไปที่ข้างจมูกตรงหน้าแก้มตรงนี้ แล้วจากนั้นก็นวดวนๆๆๆอย่างนี้ชื ไปจนถึงขมับนะคะ นวดไปโอ้นวดตรงนี้สบายมาก แล้วเราก็เอานิ้วเราอะค่ะ ถูกันอย่างนี้ให้มันอุ่นๆ แล้วก็เอามานวดที่หน้าเพื่อทำให้เลือดมันไหลเวียนดีนะคะ ก็วิธีนี้นะทำสักวันละสิบครั้งก็พอเนาะ วิธีต่อไปนะคะก็คือการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนั่นเอง แต่ว่าก็คือต้องเป็นน้ำอุ่นนะ ไม่ใช่แบบน้ำร้อนนะทุกคน ไม่งั้นแบบเดี๋ยวหน้าจะแสบได้นะคะ วิธีการเนี่ยก็คือใช้น้ำอุ่นเนี่ยล้างหน้าปกติเลยนะคะ การที่เราใช้น้ำอุ่นล้างหน้าเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดเรามันตื่นตัว เลือดมันสูบฉีดก็จะส่งผลให้แบบผิวเราดูแบบดูระเรื่อขึ้นมาได้นะคะถ้าใครจะใช้วิธีนี้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้น้ำเย็นเนี่ยปิดท้ายด้วยนะคะ เพราะว่าการใช้น้ำอุ่นเนี่ยคือการแบบเปิดรูขุมขนเนาะ และการที่ใช้น้ำเย็นก็คือการปิดรูขุมขน ฉะนั้นก็คือถ้าเราเปิดแล้วเราก็ต้องปิดด้วย ไม่งั้นรูขุมขนเรามันจะดูกว้างได้นะคะ วิธีที่สามนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่เดียชอบที่สุดเพราะว่ามันคือทางลัดที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการกินวิตามินหรือกินมะเขือเทศนั่นเองนะคะ ก็จะแนะนำให้กินเป็นพวกวิตามินหรือว่าน้ำมะเขือเทศก็ได้ หรือจะเป็นมะเขือเทศจริงๆก็ได้นะคะ คือแบบหลายคนพอได้ยินคำว่าน้ำมะเขือเทศคงแบบขนลุกขนพองแล้วเพราะหลายคนคงรู้สรรพคุณมันดีนะคะ ว่าแบบรสชาติแล้วก็กลิ่นของมันค่อนข้างแบบว่าโอ้ my god ปกติเดียก็จะทำเป็นแบบน้ำมะเขือเทศปั่นกินนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยทำหรอกเพราะว่าแบบรสชาติมันแบบไม่ค่อยไหวอะรสชาติมันแย่มากๆแล้วกลิ่นมันจะแบบโอ้คือถ้าใครเนี่ยรู้สึกรับไม่ได้กับพวกรสชาติของน้ำมะเขือเทศหรือมะเขือเทศสดๆอะเดียก็แนะนำให้กินเป็นพวกวิตามินที่เป็นไลโคปีนนะคะ วิตามินไลโคปีนก็ feel เหมือนแบบเอามะเขือเทศมาทำในรูปแบบเม็ด ก็คือมันจะกินง่ายกว่า เพราะว่าแบบมันจะไม่มีรสชาติแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เฮ้ยพอทุกคนได้ยินคำว่าวิตามินไลโคปีนบางคนอาจจะแบบไม่รู้จักหรือแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนหรือจะกินยี่ห้อไหนดีนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำยี่ห้อที่เดียลองกินอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลยเป็น Hi-Balanz Lycopene นะคะ นี่นะคะก็คือเขาเป็นแบบเม็ดแบบนี้ก็คือมันจะเป็นเม็ดแบบแคปซูล ปกติอะเดียจะไม่ค่อยกินแบบที่เป็นเม็ดเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่กลืนยากนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันดีตรงที่มันเป็นแคปซูล ก็คือมันจะลื่นกลืนง่ายนะคะ ใครมีปัญหาแบบกินวิตามินไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองดูอะไรที่แบบเป็นแคปซูลเนาะแล้วแบบอาจจะสงสัยกันหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ยแล้วมะเขือเทศมันไปอยู่ในเม็ดๆนี้ได้ไงก็คือเขานะคะสกัดสารไลโคปีนเนี่ยเข้ามาใส่ในนี้เนาะก็ในนี้เนี่ยจะมีไลโคปีน หกสิบ มิลลิกรัม ก็คือจะเท่ากับมะเขือเทศเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลูกเยอะมาก และแบบตอนแรกก่อนที่เดียจะมากินไอตัว Hi-Balanz ไลโคปีนเนี่ยนะคะเดียก็แบบสงสัยว่าเฮ้ยระหว่างการที่เรากินแบบพวกมะเขือเทศสดๆไปเลย กับการที่เรากินพวกวิตามินแบบนี้เนี่ยมันต่างกันไหมมันแบบบางไหนจะดีกว่า คือด้วยความที่เดียสงสัยใช่ปะเดียก็เลยลองแบบไปหาข้อมูลดู คืออย่างร่างกายเราเนี่ยจะรับสารไลโคปีนหรือดูดซึมได้ดี ก็ต่อเมื่อมะเขือเทศเนี่ยมันผ่านการทำความร้อนหรือสารไลโคปีนเนี่ยมันผ่านการทำความร้อนมานะคะ เช่นเราเอามะเขือเทศไปต้ม ทอด ย่าง อะไรก็ได้ที่แบบร้อนๆ มันจะแบบทำให้ร่างกายเราอ่ะดูดซึมไลโคปีนได้ดีกว่าการที่เรากินมะเขือเทศแบบสดๆนะคะ ก็คืออย่างร่างกายคนเราเนี่ยควรจะได้รับไลโคปีนประมาณวันละ สี่สิบ มิลลิกรัมนะคะ คือทุกคนลองคิดดูว่าเรากินมะเขือเทศแบบจริงๆใช่ปะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเฮ้ยเรากินถึง สี่สิบ มิลลิกรัมหรือยัง ฉะนั้นการกินพวกวิตามินแบบนี้มันก็ดีตรงที่ว่าเขากำหนดปริมาณมาแล้วแล้วปริมาณมันค่อนข้างคงที่นะคะ เราก็ไม่ต้องมาคำนวณเองว่าเฮ้ยจะต้องกินเท่าไหนเท่าไหนอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยเขาก็มาในปริมาณที่แบบมันพอเหมาะกับร่างกายเรา แล้วเขาก็ผ่านการคิดมาแล้วว่ามันปลอดภัยกับร่างกายด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็มีอย.เนอะฉะนั้นก็แบบปลอดภัยมั่นใจแน่นอนว่าแบบเออปริมาณมันจะโอเคนะแล้วสารสกัดมันจะปลอดภัยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบส่วนผสมของเขาต่างๆเนี่ยมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ แล้วก็ขอรีวิวถึงความรู้สึกที่แบบทดลองกินตัวไลโคปีนแบบเม็ดตัวนี้มาหน่อยนะคะ คือปกติพื้นฐานเดียถ้าทุกคนเห็นก็จะรู้ว่าแบบเดียเป็นคนที่แบบมีผิวที่ขาวเหลืองนะคะหน้าสดมันจะไม่มีความแบบเลือดฝาดที่หน้าแก้มเลยมันจะดูโทรมมากนะคะ แต่จากที่แบบเดียได้ลองกินตัว Hi-Balanz ไลโคปีนมาใช่ปะเออคือแบบแก้มมันจะมีความดูอมชมพูขึ้นและเลือดขึ้นอะไรเงี้ยมีความแบบดูเลือดฝาดขึ้นดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ คือเดียเป็นคนที่แบบผิวคล้ำแดดง่ายไวต่อแดด คือแบบโดนแดดแป๊บเดียวก็จะดูคล้ำขึ้นแล้วนะคะ ก็แบบพอกินตัว Hi-Balanz ไลโคปีนตัวเนี้ยมันก็ดีตรงที่ว่าไลโคปีนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวเราอะทนทานต่อแดดมากขึ้น เหมือนจะช่วยกันพวก ยู วี ต่างๆนะคะ ก็อย่างเดียเงี้ยนั่งถ่ายคลิปอยู่แม้กระทั่งอย่างตอนเนี้ยคือแบบมีไฟอะอยู่สามดวงทั้งหมดเนี่ยเป็น ยู วี หมดเลย การกินวิตามินพวกเนี้ยมันก็แบบช่วยส่งเสริม นอกจากการที่เราแบบทากันแดดต่างๆ เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตจากตรงใต้ท้องแขนนะคะ ผิวมันจะดูใสขึ้นนะคือแบบมันจะเห็นเส้นเลือดชัดขึ้น เพราะว่าผิวมันดูใสขึ้นนะคะ การกินไลโคปีนเนี่ยยังช่วยลดอัตราการเกิดมะเร็งหลายๆชนิดได้ด้วยนะคะ ก็คือนอกจากจะสวยแล้วมันก็จะมีประโยชน์ด้วย แล้วก็วิธีการกินไลโคปีนแบบเม็ดตัวนี้นะคะ กินครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ หลังอาหารจะเป็นแบบเช้าหรือเย็นก็ได้ตามที่แบบเราสะดวกเลย แต่ว่าวิธีที่มันจะให้วิตามินเห็นผลดีที่สุดเนี่ยก็คือเราควรจะกินเวลาเดิมนะคะ เช่นกินเป็นหลังอาหารตอนเย็นก็คือควรจะกินเป็นตอนเย็นตลอดเนาะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้วิตามินเห็นผลได้ดีก็คือ เราจะต้องกินน้ำตามเข้าไปเยอะๆนะคะ เพื่อจะทำให้มันดูดซึมได้ดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคา สี่ร้ ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีขายที่บูธแล้วก็วัตสันทั่วประเทศเลย แล้วก็มีที่เว็บไซต์ของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเดียขึ้นไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวช่องทางอื่นๆที่แบบสามารถหาซื้อได้เดี๋ยวเดียใส่ไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนะคะ ต่อไปในอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการสครับผิว การสครับผิวเนี่ยก็คือแบบเวลาเราสครับใช่ปะก็เหมือนกับการที่เราได้นวดหน้าไปด้วย มันก็จะทำให้เลือดเรามันไหลเวียนขึ้นนะคะ แล้วก็การสครับผิวเนี่ยก็ดีตรงที่ว่าเราได้ผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วเอาสิ่งสกปรกออกมาผิวเราก็จะดูใสแล้วก็อมชมพูขึ้นเองนะคะ อีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยแนะนำให้มาร์กหน้ากันบ่อยๆเนี่ยนะคะ มาร์กหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำให้มาร์กเนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือถ้ามาร์กได้วันเว้นวันหรือทุกวันได้ก็จะดีมากเลย มาร์กหน้าเนี่ยก็สามารถแบบใช้ได้หลายแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ sheet mask sleeping mask หรือว่ามาร์กแบบล้างออกก็ได้ แล้วก็สูตรมาร์กหน้าที่แบบผิวใสทำให้ผิวดูอมชมพูขึ้นที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือเราเอาน้ำมะเขือเทศใช่ปะใส่ในสำลีแล้วก็เอามาแปะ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 ที่หน้าก็ได้นะคะ อันนั้นก็ดีแล้วก็ประหยัดเอาน้ำมะเขือเทศมากินต่อได้นะคะ แต่ว่ากลิ่นมันจะมีกลิ่นนิดนึงนะ ก็ต้องแบบกั้นหายใจนิดนึง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือเราสามารถเอาแบบเม็ดอย่างเงี้ยผสมกับโยเกิร์ตหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้นะคะแล้วก็สามารถเอามามาร์กหน้าได้เหมือนกัน ก็สามารถพอกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกผิวมันจะดูใสขึ้นแล้วยิ่งแบบเราทำต่อเนื่องใช่ไหมผิวมันจะละเอียดขึ้นแล้วก็อมชมพูขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับทริคที่ทำให้ผิวขาวใสอมชมพูตามแบบฉบับของเดียนะคะ ก็ยังไงทุกคนเนี่ยลองเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเอง หรือวิธีที่ตัวเองชอบเนี่ยเราเอาไปลองทำตามกันได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ก็ยังไงวันนี้เดียไปกันนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย